23mohouse พามาส่งมอบงานที่ร้านSireePatisserie ค่ะ ร้านเบเกอรี่โฮมเมดที่อยู่ตรงข้ามกับอบต.บ้านไร่ เดิมทีนะคะ ตัวร้านจะอยู่ด้านหลังค่ะ แต่ว่าลูกค้าได้ทำการติดต่อเรามาค่ะ ให้เรามาก่อสร้างอาคารเพิ่มเติมที่บริเวณโซนด้านหน้าค่ะ ตัวอาคารที่เราสร้างใหม่นี้นะคะ ก็จะมีความกว้างรวมอยู่ที่ 15 เมตรค่ะ ความลึกจะอยู่ที่ 6 เมตรค่ะ ในส่วนของหลังคานะคะ หลังคาจะใช้เป็นหลังคา SCG ลอนคู่ค่ะ ในส่วนของประตูหน้าบ้านนะคะ ประตูหน้าบ้านจะใช้เป็นประตูเหล็กบานเสียมค่ะ ซึ่งก็จะสามารถเปิดได้กว้างทั้งสองฝั่งแบบนี้เลย สำหรับงานพื้นหน้าอาคารนะคะ ก็จะเป็นงานพื้นคอนกรีตค่ะ ปูกระเบื้องพื้นตกแต่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระปูกระเบื้องสลับลวดลายค่ะ นี่ก็จะเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความโดดเด่นให้กับบริเวณหน้าอาคารค่ะ ด้านข้างเราก็จะเป็นการตกแต่งด้วยการปูแผ่นพื้นทางเดินนะคะ แล้วก็โรยหินสีดำค่ะ เดี๋ยวเราพาชมในส่วนของภายในร้านกันต่อค่ะ เริ่มที่ประตูนะคะ ประตูด้านหน้าก็จะเป็นประตูระบบเซ็นเซอร์ค่ะ เข้ามาภายในอาคารนะคะ ก็จะเป็นอาคารโล่งความกว้างของอาคารทั้งหมด ตัวนี้จะอยู่ที่ 13 เมตรค่ะ ความลึกจะอยู่ที่ 6 เมตร ตัวพื้นจะเป็นงานพื้นปูกระเบื้องแกรนิโตทั้งหมดค่ะ เจ้าของบ้านก็เลือกเป็นพื้นแกรนิโตสีดำค่ะ เพื่อที่จะเข้ากันกับตัวเฟรมอลูมิเนียมของประตูแล้วก็ตัวหน้าต่างค่ะ ส่วนของสีภายในแล้วก็ภายนอกของตัวอาคารนะคะ จะใช้เป็นสีขาวค่ะ เป็นสีของ POA เบอร์สี 8260 ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นบัว PVC ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยปิดรอยต่อระหว่างตัวกระเบื้องแล้วก็ผนังค่ะ ตัวนี้จะเป็น PVC ลายไม้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสีที่เข้ากันกับเฟอร์นิเจอร์ที่เจ้าของบ้านเลือกใช้ตกแต่งภายในทั้งหมดค่ะ ในส่วนของงานไฟนะคะ ก็จะใช้เป็นโคมไฟดาวไลท์ค่ะ พร้อมกับโคมไฟช่อที่เจ้าของร้านซื้อมาให้เราทำการติดตั้งค่ะ ในส่วนของประตูออกด้านหลังก็เป็นประตูเซ็นเซอร์เช่นกันค่ะ พื้นด้านหลังนะคะ ก็จะปูเป็นพื้นตัวหนอนค่ะ ที่ไว้สำหรับเดินเชื่อมกันกับตัวอาคารที่สร้างใหม่แล้วก็ตัวร้านเดิมค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ2ห้องค่ะ ไว้สำหรับรองรับลูกค้าอยู่ที่บริเวณโซนด้านข้าง พื้นที่เราเดินมาอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นงานพื้นคอนกรีตค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องตกแต่ง ตัวนี้ก็จะเหมือนงานกับตัวข้างหน้าเลย ห้องน้ำ2ห้อง เราก็จะทำการปูกระเบื้องพื้นค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องผนังขึ้นมา 1 เมตร รวมถึงติดตั้งสุขภัณฑ์ให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ต้องขออนุญาตจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ และขออนุญาตฝากร้านSireePatisserieค่ะ ร้านเบเกอรี่โฮมเมดที่อยู่ตรงข้ามอบต.บ้านไร่ค่ะ และใครนะคะที่สนใจอยากสร้างบ้านกับ 23mohouse สามารถติดต่อเรามาได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ